สวัสดีค่ะ มาพบกับบ้านสวน Family นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ครัวค่ะ ครัวบ้านสวนนะคะ กำลังนึ่งข้าวเหนียวกันค่ะ ตื่นเช้ามาเราก็จะหุงข้าวนึ่งข้าวนะคะเราก็จะเดินรอบสวนหาวัตถุดิบมาทำกับข้าวกันค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันค่ะว่ายายเขาจะได้อะไรมาทำกับข้าวนะคะ ค่ะทุกคน ตอนนี้ไม่รู้ยายทำอะไรนะคะ อยู่ที่ทุ่งนาค่ะ เราเดินไปดูกันเลยค่ะ ยายเห็นอย่างน้อ
สวัสดีจ้ามาเก็บผักบุ้งจ้า
โอ้ทุกคนยายมาเก็บผักบุ้ง ผักบุ้งตามทุ่งนาอย่างนี้อร่อยนะคะ ไปจิ้มส้มตำแซ่บเลยค่ะ เนี่ยค่ะ
งาม
ผักบุ้งเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ กินกับส้มตำอร่อย
มัน
เดี๋ยวเราตำส้มตำกินกัน
มันดี
ยายบอกว่ามันดี เนี่ยค่ะทุกคน ผักบุ้งนานะคะ ผักบุ้งแบบนี้ค่ะเข้าไป กินกับส้มตำนะคะ มันจะมันๆอร่อยค่ะ นี่ยายมาเก็บอีกแล้วค่ะ ยายเก็บอะไรเนาะ
เก็บผักขี้เหล็ก
โอ้ย หากับข้าวทุกเช้าค่ะ หาเสบียงไปทำกันค่ะ
ไม่ไปไม่ไป
อันนี้คือต้นผักขี้เหล็กนะคะ นี่ยอดเนี่ยค่ะ ยอดผักขี้เหล็ก ยอดขี้เหล็กค่ะ
อยากกินก็มาหาเก็บเอานำสวนนี่ล่ะ ปลูกไว้
มาค่ะทุกคนเก็บผักขี้เหล็กค่ะ ตอนนี้เรามาเก็บผักขี้เหล็กกันนะคะ ให้ยายถือกล้องให้ค่ะ เอาผักขี้เหล็กไปแกงนะคะ ได้แล้วค่ะ เราได้ผักขี้เหล็กแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาไปแกงกันค่ะ นี่เป็นดอกกระสังที่เราไปเก็บมานะคะ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดแล้วเราจะซุปดอกกระสังกันค่ะ อันนี้คือลูกของเขานะคะ หอมมากเลยค่ะดอกกระสัง กินสดๆก็อร่อยนะคะ แต่วันนี้เราจะลองทำซุปดูนะคะ เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกันค่ะ เขาบอกว่าอร่อยเราจะลองทำดูนะคะ เดี๋ยวมากินด้วยกันค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะทำซุป ดอกกระสังนะคะ นี้เราใส่หอมไปแล้วนะคะ อันนี้คือดอกกระสังที่เราต้มแล้วนะคะ ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ เราตำหอมให้ละเอียดนะคะ โขลกเข้าไป เสร็จแล้วเราก็เอาดอกกระสังใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็โขลกเขาให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ พอเราโขลกละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกป่นลงไปนะคะ เราก็จะใส่พริกป่นลงไปค่ะ ใส่เยอะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวตากับยายจะเผ็ด แล้วก็ น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ แล้วก็ ผงอร่อยนะคะ ใส่มากแซ่บมากค่ะ เราใส่ เอาสักครึ่งช้อนชาพอ ค่ะ แล้วเราก็โขลกเขาให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ซุปดอกกระสังของเรา
อร่อย
นี่คือหน้าตาซุปดอกกระสังนะคะ อร่อยค่ะ หอมค่ะ ครั้งแรกเหมือนกัน แต่ก็อร่อยค่ะ ชอบชอบค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะย่างหมูแดดเดียวนะคะ ยายก็กำลัง รูด ใบขี้เหล็กนะคะ เอา
ต้ม
ไปต้มค่ะให้มันจืดนะคะ
แกง
ก่อนที่เราจะแกงได้เราต้องต้ม น่าจะหลายน้ำอยู่เหมือนกันค่ะ 3 น้ำได้มั้ง
แกงใส่ใบยะนาง
นี่ก็ไปได้มะละกอมา3ลูกค่ะ ไปสอยมาจากต้นนะคะ แล้วก็ขนุนเราก็ยังไม่หมดเลยค่ะทุกคน อร่อยค่ะ มันหวานนะคะ กินได้ไม่เยอะ แต่ก็กินเรื่อยๆ เสียงนกกระเหว่าร้องดีจังเลย นี่คือไฮไลท์ของบ้านเราเลยค่ะ เสียงนกกระเหว่า มาค่ะทุกคน กินข้าวกันค่ะ ยังไงก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราบ้านสวน Family กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ